เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำ10 เกมนะครับสำหรับให้เด็กเล่นในเครื่องอีมูเกมเก่า ที่ผมคิดว่ามันเหมาะกับเด็กเนี่ย เพราะว่ามันต่อเน็ตไม่ได้เว้ย <laughs> ไม่ต้องไปเสี่ยง TikTok ไม่ต้องไปเสี่ยงโซเชียล เราสามารถที่จะเลือกเกมให้เด็กได้อะไม่มีลูกหรอกไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เดี๋ยววันนี้เราจะลองเล่นกับ Anbernic RG35xxSP SP คืออะไร SP คือแบบนี้SP พับจอนะครับมาจาก Game Boy Advance SP ก็เครื่องนี้มันพับจอได้ มันมีฟังก์ชันมากกว่านั้นอีกก็คือเวลาพับจอเนี่ย มันเข้า sleep mode พับปุ๊บ แล้วก็ ยัดไปพก มาเริ่มเกมแรกกันดีกว่า เปิดเครื่อง อันนี้ผมลงเป็น MiUOS เอาไว้ MiUOS เนี่ยดีมากเลยเว้ยเดี๋ยวในรีวิวก็จะเป็น MiUOS นี่แหละ อ่ะเกมแรกนะครับเป็น Mario Kart Super Circuit อันนี้มันโหลดเลยเพราะว่าผมตั้งใน MiUOS ไว้เว้ยให้มันแบบพอเข้าเกมปุ๊บมันรีซูมที่เดิมต่อไม่ต้องไปโหลดใหม่อันนี้ก็ลองเปิดดูแล้วว่า ROM ใช้ได้หรือเปล่าROM ใช้ได้ แต่ไม่ได้เล่นอะไรเนาะเราเล่นพร้อมกันครับ Mario Kart Super Circuit เนี่ยก็น่าจะเล่นง่ายดีนะสำหรับเด็กก็น่าจะเหมาะอยู่ครับต่อไปเรามาลอง Single Player เอาเล่นเร็วสุดเลยแล้วกันเราเป็นผู้ใหญ่เอ้ยแต่ว่าเด็กเล่น 50 cc ก็พอแล้ว โอเคไปครับ โหพอเล่นบนจอใหญ่เนี่ยแม่ง โคตร <laughs> โอเคได้ อ๋อกระโดดได้นะครับเกมนี้ ใช้ไอ้นี่ได้ปุ่มขึ้นลง กดไอ้ R1 อ่ะ R1 โอ้โหยากว่ะ รู้สึกจะเลือกกันยากไปให้เราเล่นเองโชว์ใช่ไหมเนี่ยโชว์ไก่เลย ปัดโท เราพวกไอ้นี่อยู่ไหนหมดวะพวกไอ้อาวุธที่ต้องสู้ได้อะอันนี้ไง ยิงได้ปะ เอากดดาว ทำไมมันยากจังวะ <laughs> แต่ลื่นมากเลยนะไม่ได้โทษปุ่มเลยนะโทษคนนะ ตอบสนองดีมาก ไอ้เหี้ยได้ที่7ถ้าออกตัวกดทีหลังมันจะไม่ฟรีโอเค ถ้าเราเบิ้ลเครื่องทิ้งไว้มันจะฟรีนะครับล้อมันจะฟรีก็คือมันต้องเข้าเวลาเข้าโค้งมันต้องเบรกด้วยถูกไหมมันเล่นยากมาตั้งแต่สมัยนั้นเลยนะใช้ skill สูงอะเนี่ย ไอ้เหี้ยน่าจะเหมาะกับเด็กโตแล้วเนี่ย โอ้โห ยาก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  ต้องเบรกด้วยเวลาเข้าโค้งไม่งั้นก็วิ่งไปเรื่อย โห ยิง โอเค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 มา ไปครับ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 แซงครับแซงครับแซงครับ ไปครับไปครับเอ้ยเชี่ย รอบสุดท้ายไป เลี้ยวเห็นป่ะเมื่อกี้เลี้ยวแหกโค้งอ่ะเสียอันดับเลย มันต้องได้ที่3ใช่ไหมถึงจะไปได้ เอ้ยได้ที่6เกมนี้ก็ ผมมาด้วยความสามารถนะครับมันใช้ motor skill มันใช้แบบการกดนิ้วเยอะไปเกมต่อไปนะครับ Kirby and the Amazing Mirror เกมนี้เนี่ยนำเสนอบ่อยมาก ในช่องผมนะครับเพราะมันเล่นง่ายเว้ย <laughs> ซึ่งก็คือเหมาะกับเด็กมากนะถ้ามันเล่นง่ายสำหรับผู้ใหญ่ถูกไหมแล้วก็เล่นหลายคนได้เหมือนกันเดี๋ยว นั่นแหละแปะไว้ก่อนแปะไว้ก่อนหาวิธีอยู่ตอนนี้มี Anbernic หลายเครื่องแล้วปุ่มก็เข้าใจง่ายกดแค่ A กับ B พอดูคอนเซปต์ก็เข้าใจเลยก็คือแค่ ดูดแล้วก็ปล่อยใช่ไหม เคอร์บี้อ่ะ เนาะเคอร์บี้คือเคอร์บี้ถ้าจะกินก็กดลง อ้าวเฮียไม่ได้พลังอ่ะ เอาใหม่ใหม่ดูดใหม่กิน เอาไม่ได้พลัง <laughs> เฮ้ยแต่มันน่ากลัวไปป่าวะกินผู้ร้ายเลยอ่ะ <laughs> สำหรับเด็กมันน่ากลัวไปไหมวะ โอเค เปิดประตู เปิดประตู อ้าว ต้องใช้เพื่อนช่วยถูกไหมเนี่ย เพื่อนมาเหยียบดิ เพื่อนเหยียบโอเคไป แล้วก็ใช้กด B พ่นนะครับแล้วก็กดลงกลืนแค่นั้นเลยนะปุ่มใช้แค่นี้เลยปะ ดูดกด B นะดูดเฮ้ยดูดกด B แล้วก็ไป ได้อะไรมาก็ไม่รู้แบตเตอรี่คืออะไรไม่ใช่แบตของเครื่องนะแบตของเกมเฮ้ยสมัยนั้นมันเริ่มมีนี่แล้วนี่มันเริ่มมีโทรศัพท์มีแบตอุปกรณ์อะฮะ2001กินได้ปะได้นักดาบโอเค นี่เอ้ยสนุกขึ้นเยอะ โอเค นี่พลังไฟฟ้าช็อต ก็โอเคนะครับมันก็สอนเด็กว่าแบบกินอะไรได้เป็นอย่างนั้นนะ <laughs> you are what you eat โอ้ยเชี่ยตาย you are what you eat นี่เรียกเพื่อนโทรศัพท์เรียกเพื่อนอ๋อใช้แบตเตอรี่แล้วก็โทรศัพท์เรียกเพื่อน เพื่อนก็จะมาลุยตรงนี้ เพื่อนสู้ดิ ไอ้นี่พลังปะเนี่ย พลังนี้ก็โกงนะ มาใกล้ๆก็กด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  โอเค ได้ โอ้ยเจ็บ กินไม่ได้ปะ มี2ประตู เอ้ยนักดาบ เอานี่พลังไฟพลังไฟกิน เอาตกน้ำตายไปนะมันไม่ตาย เกมสมัยใหม่มันว่ายน้ำได้แล้วนี่เนาะเกมเราเก่ามากมันตกน้ำแล้วมันตายปะใช่ปะ ง่ายจังอะ <laughs> สมกับเป็นเกมเด็ก <laughs> โอเค เผาแม่งให้หมด เกมต่อไปเลย เฮ้ย เกมนี้แปลกเว้ย เกมนี้แปลกจริง เราดู WarioWare นะครับ Mega Micro Game <laughs> ตลกว่ะ อะไรเนี่ย cutscene หนังเริ่มเกมใช่ไหม โอเคมา อ๋อ มันจะเป็น challenge แบบนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมจะเป็น challenge แบบนี้ไปเรื่อย ให้กดตัว A ยากว่ะ คิดว่าลูกตัวเองเล่นได้ไหมคิดว่าหลานเล่นได้ไหม ลองคิดดูเกมนี้ว่ายากขนาดนี้ โยนมาโยนมา อีกเจ้ โอเคโอเค โอเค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  โอเค ชนะยังชนะยัง เอาเป็นด่านไปอย่างนี้เรื่อยๆว้าว เฮ้ยทำดีนะเนี่ยเป็นเกมแบบเกมติงตองรวมกันหลายเกมเกมเด็กหลายเกมเนาะ ให้ทำอะไร มาดู cutscene ไปก่อนนะ กระโดด เอาเช็ด อ๋อเปลี่ยนธีมอ่ะ เป็นธีมโทรศัพท์ แพ้ บ้าชนะได้ยังไง พอเข้าใจแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยใช่ไหมแต่ว่าทุกอย่างแม่งแบบครีเอทีฟมากเลยแบบคิด เท่มากเลยอ่ะโอเคนะโอเคนะโอเคเกมต่อไปนะครับ Yoshi Island ลองดูมา ไปครับเอ้ยมีเป็น 3D ด้วยหลอกๆก็เป็นเกมที่สอนให้รักษาเด็กไว้ให้ดีนะครับคนที่มีน้องอะไรอย่างงี้ป่ะ <laughs> พูดไป เฮ้ยวางไข่แล้วเราได้อะไรอ่ะ เอาไข่ไปทำอะไรวะ Throwing อ๋อเริ่มเล่นยากแล้วเว้ยแชทเอาไว้โยน เฮ้ยมาริโอมาริโอมาริโอโอเค ก็คือไม่มีตังไม่มีวันตายเว้ยแค่มาริโอไอ้นี่เฉยก็ โอเคนะแบบเด็กน่าจะโอเคอยู่อะ ไม่มีการตายอะมีแต่ผู้ร้ายที่ตายตัวเองไม่ตายมีแต่มาริโอโดนกระเด็นเนี่ยแบบเนี้ย แล้วก็ไปเก็บคืนให้ได้พอ เยอะจังวะ ไปละ อะไรอ่ะ อ๋อถึงด่านแล้วโอเคเกมต่อไปเป็น Sonic Advance ดูดิ ภาคแรกอ่ะลองดู ขอตั้งใจเล่น10 นาทีดูดิว่าจะรอดไหม กดสตาร์ท ไป สอนไหมเนี่ย ไม่สอนด้วยให้วิ่งเลยโอเคได้ โอ้ย ฆ่ามันนี่ อย่างงี้อย่างงี้อย่างงี้อ้าวกดไม่ทัน ก็คือต้องเน้นจำด่านได้ใช่ไหมเนี่ยถึงจะได้คะแนนเยอะ แต่เกมแม่งเร็วมาก โอเคประสบการณ์โซนิกครั้งแรกที่เล่นจบ <laughs> เพราะว่าพอกดเดินนึกแม่งไม่ไหวเลยงงมากตลอด เล่นยังไง กดนิ้วว่ะเชี่ย มันต้องเป็นจังหวะมากเลยนะเหมือนแบบลูกตุ้มปะ โอเค <laughs> โอเคพอแล้วเราเล่นยอมแพ้ ถ้าคนชอบก็ชอบมากนะโซนิกเดี๋ยวผมแบบไม่ get เลยเว้ย ไม่เข้าใจ logic อ่ะ โอเค เกมต่อไป Crash Bandicoot The Huge Adventure เกม 3D ล้วนเลยเหรอวะเนี่ย โอเค โอ้ย โอ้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  แต่ mechanic มันแค่เก็บแอปเปิลถูกไหมมันไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้ว แล้วไงอ่ะแล้วด่านอื่นอยู่ไหนมีด่านแค่นี้เองเหรอ ด่านน้ำ <laughs> โอเค ไปดีกว่าโอเคนะอ่ะเกมต่อไปครับ Donkey Kong Country อ๋อมีเพื่อน อ่ะตายแล้ว มันมีพลังอะไรนะตัวใหญ่เนี่ย โอ้โห ด่านอะไรของมันวะเนี่ย <laughs> นกอะไรเยอะไปหมดเลยวะ เอาใหม่เอาใหม่ มา รอบนี้แหละบาย ตีได้ไหมตีได้ไหมลิงเวนนก ตีไม่ได้ ตีแรด ว้าว อ๋อมีมินิเกมระหว่างทางด้วย ไอ้ยา ขวิดได้ป่ะ โกงว่ะ แล้วไปไหนต่อ เสร็จแล้วเหรอโอเค ขวิดแม่งให้หมด ไป ขวิดขวิดขวิด เราจะได้อยู่ถึงเมื่อไหร่ เดี๋ยวมันมีลิงเป็นผู้หญิงด้วยป่ะคุณ โอเคครับไปเกมต่อไปกันก็โอเคนะโดยรวม Donkey Kong Country ก็ เล่นได้เรื่อยๆเล่นได้เรื่อยๆแล้วก็ภาพเนี่ยสวยนะครับเป็นแบบกึ่ง 3D โอเค3เกมสุดท้ายอันนี้ผมเลือกมาเป็นเกมที่ไม่ต้องอ่านอะไรเลยไว้เล่นได้เลยเกมแรกนะครับ Tetris โอเค ตูม ได้โบนัสปะ ได้ โอเค แล้วก็เอา Tetris ไปวาง โอเค Social Detox นะครับเกมนี้ ไปดีกว่า น่าจะเล่นไปเรื่อยๆอ่ะ สนุกอ่ะ ไปเปลี่ยนเกม pause กัน ไปครับเกมต่อไป Pac-Man Collection เว้ย ตอนเด็กจำได้แม่งเล่นได้เล่นทั้งวันเลยใช่เกมนั้นเลย เล่นแม่งอยู่นั่นแหละ ตอนโตมาก็ยังเล่น <laughs> ตาย แล้วก็ไก่เหมือนเดิมนะครับ อายุไม่ช่วยให้เล่นเก่งขึ้นเลยแม้แต่น้อย Pac Attack คืออะไร อ๋อเป็นเกมย่อยๆอย่างไรเกมอย่างนี้เหรอ Tetris อีกแล้วเหรอ จริงป่ะ Tetris อีกแล้ว <laughs> โอเค อันนี้กดลงแปลว่าเอาแล้วเล่นยังไงเนี่ย ไม่ใช่อ่ะ อ๋อ คล้ายๆ Mario Doctor ใช่ไหม ใช่ <laughs> มันการผสมผสานกันที่ลงตัวระหว่าง Tetris กับ Mario Doctor แล้วก็ Pac-Man โอ้โห อันนี้ Pac-Man Pac-Mania คืออะไรวะ ลองดูดิ <laughs> เฮ้ย อย่าละ กิน นี่ ไป โอเค แล้วก็โหมดสุดท้ายนะครับ ก็คือ Pac-Man เฉยๆ ไม่รู้คืออะไร น่าจะเป็นแบบเวอร์ชั่นปกติป่ะ <laughs> โอ้โห กินหมดคือผ่านถูกไหมอันเนี้ย เอ้ย นี่ แดก แดก ไอ้เชี่ย นิดเดียว ขอเหอะ ว่าที่อันที่สวยสุดก็คืออันนี้แหละ Pac-Man Arrangement นี่แหละ Pac-Mania ที่เป็น 3D แล้วก็ Pac-Man Arrangement อันนี้คือ 2D ที่สวยที่สุดที่อันนี้ แต่ว่าเล่นยากว่ะ มองไม่เห็นทั้งจอ อันนั้นแหละเห็นทั้งจอ คลาสสิก โอเค รวมก็โอเคครับ มันก็แบบไม่เหมาะกับผู้ใหญ่ด้วยนะ แบบแอบไปเล่นเกมในห้องน้ำอ่ะ ได้ session หนึ่งพอดีเลยเว้ย ต่อไปเกมสุดท้ายแล้วของวันนี้นะครับ Super Monkey Ball Junior จำได้แล้วเกมนี้ เคยเล่นในคอมอ่ะ ไม่ได้เก่าขนาดนี้ใหม่แล้วอ่ะ ตอนเป็น Windows XP แล้วอ่ะ โอเค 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 ไป มาใช้โหมดเอ้ย หมุนกล้องไม่ได้ ไปครับ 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 ครับ ปา หัวร้อนครับ ไม่แนะนำให้เด็กเล่นเลย หัวร้อนครับ เคลี้ยงจอยครับ เคลี้ยงแน่นอนครับ ถ้าไม่ได้ต่อสายอยู่ ฟรึบ เมื่อกี้ทั้งหมดเนี่ยเล่นใน RG35xxSP ที่ชอบมากคือพับได้ แล้วก็ทุกอย่างปิดหมดเลยเว้ย เพราะว่าลง MiOS ไว้MiOS เนี่ยมันตั้งให้เราพับจอแล้วมัน sleep แล้วพอเปิดก็เล่นทุกอย่างต่อ หรือถ้าคิดว่าประหยัดแบตไม่พอ พับจอแล้วปิดเครื่องเว้ย แล้วพอเปิดจอปุ๊บโหลด ต้องเปิดเครื่องแล้วทุกอย่างกลับมาอยู่ที่เดิมหมด เพราะว่ามันตั้งได้ชอบมากเลยนี่ MiOS เนี่ยผมเคยสอนวิธีติดตั้งไปถ้าเกิดว่าคนมีเครื่องของ Anbernic อยู่ โอเคนะเกมที่เล่นมาวันนี้ก็สนุกดี ก็ประมาณนี้นะครับเกม Boy Advance ที่เด็กเล่นได้ผู้ใหญ่เล่นดี <laughs> ถึงว่าจะทำให้มันหัวร้อนไปหน่อยไปแหละบาย